วันนี้เรามีงานซ่อม Mazda BT-50 Pro ที่เข้ามาเปลี่ยนพัดลมฟรีปั๊มครับ หลายคนอาจไม่รู้ว่าพัดลมฟรีปั๊มคือชิ้นส่วนสำคัญในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ถ้ามันเสื่อมสภาพ อาการที่ตามมาคือเครื่องยนต์ร้อนจัดพัดลมหมุนตลอดเวลา เสียงดังผิดปกติกินแรงเครื่องด้วยครับ ถ้าปล่อยไว้นานอาจลุกลามทำให้เครื่องยนต์พังเสียหายได้เลยครับ ดังนั้นการเปลี่ยนอะไหล่ต้องเลือกอะไหล่คุณภาพเท่านั้น ที่อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราเลือกใช้อะไหล่แท้ศูนย์ทุกชิ้นครับ มั่นใจได้เลยว่าทั้งความทนทานและความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นพัดลมฟรีปั๊มหรืออะไหล่อื่นๆ เราใส่ใจทุกรายละเอียดเหมือนรถเราเองครับ งานทุกขั้นตอนดูแลโดยทีมช่างมืออาชีพ ประสบการณ์สูง ใช้เครื่องมือทันสมัย ตรวจเช็คละเอียดก่อนส่งมอบ ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่ารถยนต์ Mazda BT-50 Pro คันโปรดของคุณจะกลับไปพร้อมสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด เลือกซ่อม เลือกเป็นอะไหล่เลือกที่อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ทีมช่างมืออาชีพอะไหล่แท้ศูนย์มั่นใจได้ในทุกครั้งครับ